สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮีย ทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ ก็วันนี้ วันพฤหัสฟุตบอลเพียบเลยนะครับ โดยเฉพาะทีมชาติหลักๆเนี่ยก็จะเป็นฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกนะ ทั้งโซนอเมริกาใต้แล้วก็โซนเอเชียนะครับซึ่งวันนี้เฮียคัดมาให้หนึ่งคู่เน้นๆนะครับ ลงทำการแข่งขันเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับ ทีมชาติไทยครับ ช้างศึก นะ วันนี้เจอกับอินโดนีเซียครับ สำคัญมากนะครับ เพราะว่าวันนี้ เป็นการเล่นเกมแรกนะ ของสามนัดที่เหลืออยู่นะครับ ไปดู Head to Head ของคู่นี้กันครับ เจอกันมานัดล่าสุดนะ ในศึกฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะ ก็เป็นทีมชาติไทยครับ สามารถ บุกไปเอาชนะอินโดนีเซียได้ถึงถิ่นนะครับ สามศูนย์ เลย นะ ก่อนหน้านั้นเจอกันเนี่ยโง่ก็ต้องบอกว่าไทยเนี่ย ชนะมานะครับ เยอะกว่านะครับ ก่อนหน้านั้นก็ชนะ สี่สอง ชนะ สองศูนย์ นะ ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ มาดูฟอร์มทีมชาติไทยครับ โอ้โห อุ่นเครื่องเนี่ย สามนัดล่าสุดเนี่ย ไม่ชนะใครเลยนะครับ มีเสมอ ทาจินะแล้วก็แพ้โอมาน แพ้อุซเบย์นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการลองทีม วันนี้เล่นที่ ยู เอ อี นะครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สนามกลางนะ โปรแกรมของไทยก็ จะเหลือเจอกับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็มาเลเซียนะครับ ส่วนอินโดครับ อุ่นเครื่องก็ไม่ชนะใครเหมือนกัน แพ้โอมาน หนึ่งสาม แพ้อัฟกานิสถาน สามสอง นะครับ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเนี่ยก็ต้องบอกว่าแพ้มารวดนะครับ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับ คู่นี้ คู่นี้อยู่ในกลุ่ม G นะครับ เวียดนามเนี่ยนำจ่าฝูงนะ นะครับ ตามมาด้วยมาเลเซียแล้วก็ไทยนะครับ ไทยตามหลัง มาเลเซียอยู่หนึ่งคะแนนนะครับ ตามหลังเวียดนามอยู่สามคะแนน ถ้าวันนี้ชนะได้เนี่ย แต้มจะเท่าเวียดนามนะครับ ส่วนอินโดเนี่ยห้านัดแพ้รวดนะ วันนี้ความพร้อมของทีมชาติไทยก็ นิชิโนะประกาศ ยี่สิบสาม ผู้เล่น นะครับ ที่จะลงทำการแข่งขันวันนี้มาแล้วนะครับ สิบเอ็ด คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ วันนี้ไทยก็ผู้รักษาประตูศิวรักษ์เทศสุนเนินนะครับ นะแล้วก็แผงหลังใช้สี่คนนะครับแบ็กซ้ายใช้เอเนสโตภูมิภา นะแล้วก็มีทิสตองโดยืนแบ็กขวาคู่เซนเตอร์ มานูเอลทอมเบียครับจับคู่กับพรรษาเหมวิบูลย์นะครับกองกลางตัวรับสองคนครับพิธิวัฒน์ สุจิตธรรมกุลนะครับจับคู่กับสารัตอยู่เย็นนะครับแนวรุก วันนี้ใช้สุภโชคสารชาติทางซ้ายนะ สุมัญญาปุริสาย ทางขวานะครับกองกลางนะครับตัวทำเกมจักรพันธ์แก้วผมหน้าเป้าวันนี้จะใช้อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับนี่สิบเอ็ดผู้เล่นที่คาดการของทีมชาติไทยนะครับวันนี้ส่วนอินโดครับ ก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเยอะเลยนะครับวันนี้ใช้ผู้เล่น ที่ ค้าแข้งในต่างประเทศเนี่ยหลายคนเลยนะครับแล้วก็ รวมถึงผู้เล่น ดาวรุ่งนะเยอะเลยนะครับ วันนี้ ชิงแทยังนะครับ เฮดโค้ชของอินโดนะก็เรียกนักเตะที่ค้าแข้งต่างประเทศนะอย่างเอลเกนแบ็กกอตนะครับจากอิปสวิชทาวน์นะครับรวมไปถึงอัสนาวีมังคาลัมนะครับจากอันซานกิพาวนะครับที่กำลังโด่งดังเลยนะครับที่เกาหลีรวมไปถึงสยาเลียอาบีมันยูจากนิวคาสเซิลเจ็ตนะครับมาด้วยนะรวมไปถึงวิตตันสุไลมานนะครับจากเรดิกนะแล้วก็มีเอกี้มูลาน่าจากเลเซียนะครับ ลีกโปแลนด์โอ้โหมากันเพียบนะวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับเฮียเชื่อว่าทีมชาติไทย ยังดูดีกว่านะครับในเรื่องของทีมเวิร์กนะแล้วก็ตัวผู้เล่นดูมีประสบการณ์ในฟุตบอลทีมชาติเยอะกว่านะครับวันนี้จัดไปนะครับเน้นๆเชียร์ทีมชาติไทยครับ มีโอกาสชนะสูงกว่าครับ ส่วนถ้าอยากได้ ทีเด็ดแบบฟันธงเน้นๆทุกวันนะครับทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปสามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook กวินกูรูสปอร์ต FC กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปได้เลยครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุกโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ